ปลาตอง สามตัวตัวบ่ใหญ่นะครับส่ำฝ่ามือผมนี่แหละมือผมมือน้อย ปลากาอีกสองตัวสามตัว ก็สิมาเฮ็ด ลาบปลาตองลาบเหนียวอีกคือเก่านะครับผมลาบสุกนะครับบ่ลาบดิบดอก มารับมาชมกันเลยครับผมว่า วิธีเฮ็ดปลาตองผมกะ บ่คือหมู่อีกละตอมบ่คือหมู่คือเก่า ผมสิเอาสากกิ้งเอานะครับ โอ้ผิดพลาดทั้งนี้พี่น้อง
ปลาบ่ตาย
ว่ามันขาตายว่ามันเสียบหน่อยขาปลาตายได้ยังไงสัตว์แค่ลายลงหลุมโอ้ย ถ้าตกลงพื้นแล้วมาล้างเลยพี่น้องคือมาบ่เห็นดิ บ่ล้างบ่ได้ดิ
ปลาบ่ตาย
โอ้เสียบหน่อยมันย่อเยอะกันใช่ปะ โอ้ย กดใส่แห้งนะจังหน่อย โอ้แม่นบ่เนาะเสียบคืออยู่นะ มันก็สิซัดไข่ลายออกแน่นี่นะสีมันพี่น้อง
หันมาหาท่านผู้ชมหน่อยติเนื้อมันน่ะ
จังหันจริงอ่ะมันสิซัดออกไข่ลายดินออกอยู่ พี่น้องมันสิออกมาทั้งเขาตัดหางนะ สัตว์ไข่ลาย สัตว์ไข่ลาย วิธีการกินปลาตองทุบจังหน่อยเนื้อมัน
เหียซะ
แตก เอาถ้วยมาใส่หน่อยสิ ผู้ซอยเสียบกับนั่งเฉยเว้ย เอาเว้ย โอ้ใส่มีไม่ใช่ตะหยานเนี่ยเว้ยเสียบก็ได้ มัน ตองมันโตไปใหญ่ไปไหนนะครับจะกิ้งเอา มันรีบๆเอามันก็สิบ่ได้ สิ่งนี้ยังมันมีแต่กากแต่เกิดนี่ ก็ได้ ขอโทษขออภัย ผู้บ่กินปลา มีบ่คือผู้บ่กินปลาในโลก ผมก็ เป็นเจ็บมันบ่นะคักปานใดดอก เป็นผู้ซอยเพิ่นน่ะเพิ่นใส่กิ่งแห้งเพิ่นบ่ถึง ปลาก็บ่ตายบานเสียบก็จะเป็นกันแก่โอ้ย จักสิไปแจ้งนำผู้ใดยังวะเสียบหยังคือบ่อัน เห็นอกเห็นใจแท้มาแกล้งลูกมือจังนี้เนาะบาด ปลาบ่ตายก็มาให้กันกิ่งเว้ย น้องเอ้ย ตบนะครับ ปลาสามตัวที่ซ้ำนี่แหละพี่น้องปลาตองมันปลาตองน้อยนะพี่น้อง เนื้อมันนะครับเนื้อล้วนๆเลยนะครับบ่มีหนังบ่มีก้างนะครับเนื้ออีหลีอีหลอ เนื้อปลาที่เฮาได้วางหันเฮาก็เอามาตำใส่ครกคือเก่าพี่น้องเอ้ย เอาข้าวคั่วใส่นำบ่เซฟ
อืมถั่วพริกป่น
ตำใส่กันบ่ข้าวคั่วพริกป่นตำใส่กับเนื้อปลาแม่นบ่
อืม
โอ้เซฟหน่อยลาบจังซี่เด้อพี่น้องพี่น้องลาบจังไดลาบคือกันอยู่พี่น้องมึงติ
น้ำลง
เอาน้ำถ้อยจอกลงว่า เซฟหน่อยตำไปตำมาก็ถึงเวลาเอาผักหอมมาใส่ เว้าแล้วก็ปล่อยลงไปผักหอมคนลงไปในโคก คนให้มันเข้ากันนะพี่น้อง จากนั้นก็ปรุงบ่เซฟ
ป่นละ
คนนี่สักวันแม่นบ่
อืม
จั่งเอาไปปรุง
อืม
นี่ดิพี่น้องเครื่องปรุงเชฟหน่อยเพิ่น ขวดกระปุกบักพริกข้าวคั่วชูรสอยู่ในนี้เบิดเชฟหน่อยเพิ่นเตรียมไว้ จัดแจงไว้แล้วนะพี่น้อง โอ้ทันแล้วง่ายบ่เชฟล่ะ เอาล่ะแฮงคนแฮงขึ้นดีแต่มันสิเต็มครกไปมาได้นี่ อุ้ย
รสเข้าไป
เชฟหน่อยใส่ชูรสเข้าไป
ใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่หลายแซ่บหลายเชฟหน่อยว่าใส่น้ำปลาเข้าไป
น้ำปลาเข้าไป ใส่หลายสิเค็ม
ใส่หลายสิเค็มเชฟหน่อยพี่น้องกินข้าวนำกันนี่ล่ะอาหารที่ไปใส่เบ็ด มื้อแลงวานนี่ ลาบปลาตองลาบสุกกับ ไอ้ทอดปลากา 3-4 ตัว ต้มน้ำซุปมีผักบักถั่วบักแตง มาพี่น้องมาแซ่บๆนำกันพี่น้อง